หม่ำหม่ำเอาเมืองชุมแพครับนักชกวัยสิบเก้าปี ผู้นำเนามาจากอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับมีชื่อจริงว่านายทวีศักดิ์ฤทธิ์อินทร์ เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชอชนะทิพย์ครับที่จังหวัดชลบุรีส่วนนักชกมุมแดงวรวุฒิสิริมงคลยิมวัยยี่สิบเอ็ดปีครับจากมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร มีชื่อจริงว่านายวรวุฒิสุนา ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิริมงคลยิมครับที่ยโสธรมีดาบไหมรวมโชคเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย
เอาละครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับ
ขยับมาครับมัมมัมเดินยกเข้าหาถีบซ้ายนำวรวุฒิซ้ายทั้งแถบครับซ้ายยังใจเย็นตอนนี้ถีบขวาดักทางเอาไว้
รูปร่างนั้นได้ลอยกว่าแล้วก็วรวุฒิขยับเข้ามา หม่ำพยายามจะถีบไว้ วรวุฒิตบด้วยฮุกขวาแล้วครับ หม่ำขยับวางแข้งขวา ถีบขวาไว้ไม่ยอมให้วรวุฒิเข้าใกล้เลยครับ
นะครับขยับเดินจี้ได้อีกทีหนึ่งวรวุฒิพยายามตบแขนไล่แขนเอาไว้ครับลวดในรวบล่างมายังตีไม่ได้ครับ ศึกษาเกมกันเล็กน้อยแข้งซ้ายมาโอ้ลูกนี้แม่สะเทือนทั้งร่างครับมัมมัมโดนเข้าไป
โอ้โหแกพยายามจะเน้นที่ซ้ายแล้วครับวรวุฒิ ขยับกระแทกหมัดยับขวาขวานั้นวัดระยะแล้วครับวรวุฒิดูครับ เออมอมอมเบียดเข้ามาเจอทีบ ทิ้งด้วยหมัดขวาเหมือนกันครับมอมอม
ประเภทถอยหลังไม่เป็นเหมือนกันครับมัมมัม จับมัมสับศอก คอยขู่คอยเบรกเกมเอาไว้ครับมัมมัมวรวุฒิถอดมาพยายามถอดเสียบซ้ายโอ้โหลูกนี้โอ้โหเข้าช่องด้วยครับ
อุ้ย โอ้โหดูครับจังหวะตัดเหลี่ยมของแกทำได้ดีครับวรวุฒิ เอาละครับ ปักด้วยศอกโอ้ย
มัมมัมนี่ทำออกท่าออกทางไม่ดีให้เห็นแล้วครับโดนศอกเข้าไปแต่เกมนี้ยังเป็นเกมดราม่าเกมชีวิตครับยังสู้กันยาวๆ
อืมวรวุฒิพยายามจะเน้นที่เข่าแล้วตีด้วยเข่าซ้ายตีด้วยเข่าซ้ายโอ้โหจังหวะขวางของแกแล้วตีนี่อันตรายครับ
วรวุฒินี่ถือคติไม่ชัวร์ไม่ออกครับ
อืมพยายามจะตบด้วยหมัดหนึ่งสองนะครับมามัมวรวุฒิตบด้วยฮุกขวาแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายล็อกในได้กดคอลงมาขวางหน้าขวางได้แล้วตีด้วยเข่าซ้ายโอ้เล่นงานบริเวณลำตัวของมัมมัมเลยครับ
นี่แหละครับโอ้ยลูกนี้สับศอกทีเดียวนะพัดมาลาหงายท้องตึงเลยครับทางด้านมัมมัมแต่ยังลุกไว้ครับกรรมการให้โอกาส
โอ้ย โอ้แต่แกรีบถลึงตัวลุกขึ้นมาครับปักด้วยศอกขวาอีกแล้วครับปักด้วยศอกซ้ายปักด้วยศอกซ้ายครับวรวุฒิเออมัมมัมเบียดเข้ามาเจอศอกซ้ายแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายเสียบด้วยเข่าซ้ายวางแข้งซ้ายเสียบด้วยซ้ายอีกแล้วครับ
โอ้เริ่มถอยร่นไม่เป็นขบวนครับมัมมัมรับไปขนาดใหญ่ๆครับหมัดเท้าเข่าศอกจัดหนักจัดเต็มครับวรวุฒินาทีนี้เอาแล้วครับสุดท้าย
โอ้ย
เรียบร้อยครับโดนศอกเข้าไป ไหวไม่ไหวครับพยายามตะกายขึ้นมาไม่ไหวครับมัมมัม
อืม โอ้โดนเข้าไปขนาดใหญ่เลยครับ
รู้สึกจะมีรอยปริเล็กน้อยครับบริเวณใต้ตา หูคิ้วครับคิ้วขวาของมัมมัม มีสัญญาณเตือนมาเป็นระลอกระลอกครับวรวุฒิสุดท้ายก็จบเกมไปเลยครับ
ดูครับจังหวะถอดของแกมาแล้วปักด้วยศอกซ้ายแล้วกดคอลงมานี่ดึงแล้วดื้อครับโอ้โหศอกเสยขึ้นมาครับแล้วจังหวะขวางหน้า แล้วปักด้วยศอกซ้ายเหมือนง่ายๆครับดูครับเต็มๆเลยครับ อืม กระชากลากมาแล้วปักด้วยศอกโอ้ยปักด้วยศอกซ้ายครับเต็มๆหน้าเลยครับ อือหือ ขวางแล้วหมุนเหลี่ยมดูครับ พอเผลอนิดเดียวแกปักด้วยศอกซ้ายเลยครับ หมุนเหลี่ยมตีเล่นงานเอาวรวุฒิวรวุฒิเล่นงานจนหม่ำๆนั้นออกอาการให้เห็นเลยครับแล้วย้ำด้วยศอกครับ ลุ้นกันต่อบนเวทีครับ
Alright, and now let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai เจ็ดวัน เจ็ด รายการ บน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App Download now on iOS and Android. No bonus Max Muay Thai Mobile App.
Alright, ladies and gentlemen, after just one round of action, we have a winner by way of technical knockout, red corner, วรวุฒิ สิริมงคลยิม Alright, don't go anywhere. Coming up next, China takes on Iran. This is the Global Fight Champion Challenge.